สวัสดีค่ะ มาพบกับชีววิทยาครูโจทนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่อง โครงสร้างและหน้าที่ของราก ลำต้น และใบ ไปเรียนกันเลย
โครงสร้างและหน้าที่ของราก รากเป็นอวัยวะที่งอกออกจากเมล็ด ซึ่งจะทำหน้าที่ในการดูดน้ำและธาตุอาหาร เพื่อลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของพืชนะคะ โครงสร้างของรากจะประกอบไปด้วยเนื้อเยื่ออะไร มีความเหมาะสมต่อการทำหน้าที่อย่างไร และจะแบ่งโครงสร้างของรากออกเป็นบริเวณต่างๆ ตามลักษณะของเซลล์ได้อย่างไร มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ โครงสร้างบริเวณปลายราก ประกอบด้วยเนื้อเยื่อบริเวณต่างๆ โดยเรียงลำดับจากปลายสุดของรากขึ้นไปนะคะ ได้แก่ หมวกราก เป็นเซลล์พาเรงคิมาที่เรียงกันอย่างหลวมๆ ช่วยป้องกันอันตรายไม่ให้เซลล์ที่บริเวณปลายรากถูกทำลายนะคะ นอกจากนี้นะคะ หมวกรากยังสามารถผลิตเมือกขับออกมารอบๆ ทำให้รากพืชสะดวกต่อการชอนไชลงไปในดินค่ะ บริเวณการแบ่งเซลล์ เป็นบริเวณที่อยู่ถัดจากหมวกรากขึ้นไปนะคะ ซึ่งเซลล์บริเวณนี้ก็คือเนื้อเยื่อเจริญปลายรากที่มีการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นแหล่งกำเนิดของหมวกรากทางด้านล่าง หรือเนื้อเยื่อถาวรต่างๆ ถัดขึ้นไปด้านบนค่ะ บริเวณยืดตามยาวของเซลล์ เป็นบริเวณที่อยู่ถัดจากบริเวณการแบ่งเซลล์ขึ้นไปนะคะ เซลล์บริเวณนี้จะมีการยืดตามยาวและขยายทางด้านกว้าง ทำให้รากมีความยาวเพิ่มขึ้นค่ะ บริเวณเปลี่ยนสภาพและเจริญเต็มที่ของเซลล์ ทำให้เกิดโครงสร้างต่างๆ ให้เหมาะสมกับหน้าที่ของราก อย่างเช่น เซลล์ขนราก มัดท่อลำเลียงน้ำ และมัดท่อลำเลียงอาหารค่ะโครงสร้างภายในของรากพืช ประกอบด้วย เอพิเดอร์มิส คอร์เทกซ์ สตีล เอพิเดอร์มิส นะคะ เป็นเนื้อเยื่อที่อยู่นอกสุด เซลล์จะเรียงตัวเป็นแถวเดียว และบางเซลล์จะเปลี่ยนเป็นขนรากที่ทำหน้าที่ในการดูดน้ำและธาตุอาหารนะคะ คอร์เทกซ์ เป็นบริเวณที่อยู่ถัดจากเอพิเดอร์มิส ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อเยื่อพาเรงคิมาที่ไม่มีคลอโรพลาสต์นะคะ ทำหน้าที่สะสมอาหาร และข้างในสุดนะคะ จะมีชั้นเอนโดเดอร์มิส เป็นชั้นพาเรงคิมาที่แต่ละเซลล์มีสารซูเบอรินสะสมเป็นแถบอยู่ที่ผนังเซลล์นะคะ เรียกแถบแถบนี้ว่าแถบแคสพาเลียนค่ะ ซึ่งจะทำหน้าที่ในการป้องกันการเคลื่อนที่ของน้ำและธาตุอาหาร เมื่อเซลล์มีอายุมากขึ้น ก็จะมีลิกนินมาสะสม ซึ่งจะเห็นได้ชัดเจนในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวค่ะ สตีลจะเป็นบริเวณที่อยู่ถัดจากคอร์เทกซ์ประกอบด้วยเพริไซเคิลเป็นชั้นถัดจากเอนโดเดอร์มิสนะคะ ซึ่งสามารถเปลี่ยนกลับเป็นเนื้อเยื่อเจริญเพื่อสร้างรากแขนงได้ นอกจากนี้ในรากพืชบางชนิดที่มีการเติบโตทุติยภูมิ เพริไซเคิลยังสามารถเปลี่ยนสภาพเป็นคอร์กแคมเบียมได้นะคะ ต่อมามัดท่อลำเลียงจะอยู่ตรงกลาง โดยไซเลมจะเป็นแฉกๆ และมีโฟลเอมกั้นอยู่ระหว่างแฉกนะคะ ถ้าเป็นในรากพืชใบเลี้ยงคู่จะมีแฉกประมาณ สี่ถึงหก แฉก ส่วนในรากพืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะมีจำนวนแฉกของไซเลมมากกว่ารากพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ ซึ่งเป็นข้อแตกต่างที่ทำให้เราสามารถแยกรากพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและรากพืชใบเลี้ยงคู่ออกจากกันได้นะคะ และพิษคือบริเวณตรงกลางของรากที่ประกอบด้วยเซลล์พาเรนคิมา ส่วนใหญ่พบพิษในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวค่ะ โครงสร้างภายในของรากระยะที่มีการเติบโตทุติยภูมิจะพบในพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ ทำให้รากมีขนาดใหญ่ขึ้น การเติบโตทุติยภูมิเกิดจากการแบ่งเซลล์ของเนื้อเยื่อเจริญด้านข้าง คือคอร์กแคมเบียมนะคะ ซึ่งเปลี่ยนสภาพมาจากเพริไซเคิล โดยคอร์กแคมเบียมจะแบ่งเซลล์สร้างคอร์กอยู่ด้านนอกนะคะ และเฟลโลเดิร์มอยู่ด้านใน รวมเรียกชั้นเนื้อเยื่อคอร์ก คอร์กแคมเบียม และเฟลโลเดิร์มนี้ว่าเพริเดิร์มนะคะ และเกิดจากการแบ่งเซลล์ของวาสคูลาร์แคมเบียม วาสคูลาร์แคมเบียมจะแบ่งเซลล์สร้างโฟลเอมทุติยภูมิออกทางด้านนอก และไซเลมทุติยภูมิเข้าทางด้านใน ทำให้ลักษณะที่เป็นแฉกของมัดท่อลำเลียงหมดไปนะคะ กลายเป็นวงวงแทน สำหรับรากพืชใบเลี้ยงเดี่ยวส่วนใหญ่จะไม่พบการเติบโตทุติยภูมิค่ะ ระบบรากในพืชใบเลี้ยงคู่ เป็นระบบรากแก้วที่เจริญมาจากรากแรกเกิดหรือ radicle นะคะ และสามารถแตกรากแขนงจากเพริไซเคิลได้ ส่วนในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะเป็นระบบรากฝอยนะคะ โดยปกติแล้วรากจะมีหน้าที่ในการดูดน้ำและธาตุอาหาร นอกจากนี้รากยังสามารถทำหน้าที่อื่นได้อีก เช่น รากเกาะที่แตกออกมาจากบริเวณข้อของลำต้น แล้วมาเกาะเพื่อพยุงลำต้นให้มั่นคงของรากพลู รากพริกไทยนะคะ รากค้ำจุนของต้นโกงกาง ต้นข้าวโพด
รากอากาศ เช่น
รากกล้วยไม้ที่ดูดซับอากาศและความชื้นมาใช้สังเคราะห์ด้วยแสง รากหายใจของต้นแสมลำพู และรากสะสมอาหารของแครอท หัวไชเท้า กระชาย มันเทศ โครงสร้างและหน้าที่ของลำต้น ลำต้นเป็นโครงสร้างของพืชที่อยู่ถัดจากรากขึ้นมาเหนือดิน ลักษณะลำต้นจะมีข้อ ปล้อง และตานะคะ ซึ่งจะเห็นได้ชัดเจนในพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ลำต้นจะทำหน้าที่เป็นแกนพยุงกิ่ง ก้าน ใบ และดอก และเป็นเส้นทางในการลำเลียงน้ำและแร่ธาตุ และอาหารส่งผ่านไปยังส่วนต่างๆของพืชนะคะ โครงสร้างของลำต้นจะประกอบไปด้วยเนื้อเยื่ออะไร มีความเหมาะสมต่อการทำหน้าที่อย่างไร และจะแบ่งโครงสร้างของปลายยอดออกเป็นบริเวณต่างๆได้อย่างไร มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ โครงสร้างบริเวณปลายยอด ประกอบด้วยเนื้อเยื่อเจริญปลายยอดนะคะ เนื้อเยื่อบริเวณนี้มีกลุ่มเซลล์เจริญที่พัฒนาไปเป็นลำต้น ใบและตาตามซอก ใบแรกเกิดอยู่ด้านข้างของเนื้อเยื่อเจริญปลายยอด โดยใบแรกเกิดจะเจริญพัฒนาไปเป็นใบอ่อนนะคะ บริเวณตรงกลางของโคนใบแรกเกิด จะเห็นเซลล์ขนาดเล็ก รูปร่างยาว เรียงตัวเป็นแนวยาวจากลำต้นอ่อนขึ้นไปจนเกือบถึงส่วนปลายนะคะ เซลล์เหล่านี้ต่อไปจะเจริญไปเป็นเนื้อเยื่อท่อลำเลียงจากลำต้นสู่ใบ ใบอ่อนเป็นใบที่เจริญไม่เต็มที่ เซลล์ของใบยังมีการแบ่งเซลล์อยู่ ตรงซอกของใบอ่อน พบตาตามซอกเริ่มเกิดนะคะ ซึ่งต่อไปจะพัฒนาไปเป็นตาตามซอก ซึ่งตาตามซอกสามารถเจริญเป็นกิ่งใหม่ได้ค่ะ ลำต้นอ่อนอยู่ถัดจากตำแหน่งใบเริ่มเกิดลงมา เป็นบริเวณที่พบเซลล์ที่มีแนวการแบ่งเซลล์ตั้งฉากกับแกนยาวของลำต้นนะคะ จากนั้นเซลล์จะเปลี่ยนสภาพและเจริญเต็มที่เพื่อเป็นเซลล์ชนิดต่างๆ ในเนื้อเยื่อถาวรเพื่อทำหน้าที่เฉพาะต่อไป โดยการเติบโตปฐมภูมิจะทำให้พืชมีลำต้นสูงขึ้น พบในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและใบเลี้ยงคู่นะคะ ส่วนการเติบโตทุติยภูมิจะทำให้พืชมีลำต้นขยายออกทางด้านข้าง พบเฉพาะในพืชใบเลี้ยงคู่ค่ะ โครงสร้างภายในของลำต้น เรียงลำดับโครงสร้างจากภายนอกเข้าไปภายในของลำต้นนะคะ จะประกอบไปด้วย เอพิเดอร์มิส คอร์เทกซ์ สตีล เอพิเดอร์มิส เป็นเนื้อเยื่อที่อยู่นอกสุด ทำหน้าที่ป้องกันอันตรายให้กับเนื้อเยื่อภายในของลำต้น เซลล์จะเรียงเป็นแถวเดียว ประกอบด้วย เซลล์ผิว เซลล์คลุม และอาจมีเซลล์ขนนะคะ คอร์เทกซ์ เป็นบริเวณที่อยู่ถัดจากเอพิเดอร์มิสเข้าไป ประกอบด้วยเซลล์จำนวนน้อยชั้น จึงอาจเห็นชั้นคอร์เทกซ์ไม่ชัดเจนนะคะ เนื้อเยื่อที่พบส่วนใหญ่เป็นเนื้อเยื่อพาเรงคิมา และมักมีคอนเลนคิมาอยู่ติดกับเอพิเดอร์มิสโดยรอบ หรืออาจมีเฉพาะบริเวณที่เป็นเหลี่ยม หรือสันของลำต้นในลำต้นพืชระยะอ่อนนะคะ ภายในเซลล์ชั้นคอร์เทกซ์ที่อยู่ใกล้กับเอพิเดอร์มิสจะมีคลอโรพลาสต์จำนวนมาก ทำให้เห็นลำต้นเป็นสีเขียวนั่นเองค่ะ สตีล ในลำต้นนะคะ สตีลจะมีบริเวณกว้างมาก แยกจากคอร์เทกซ์ไม่ชัดเจน ประกอบด้วยมัดท่อลำเลียงและพิษ ข้างในสุดเรียกว่าพิษนะคะ เป็นพาเรงคิมากระจุกอยู่ตรงกลาง ในพืชใบเลี้ยงคู่สามารถเห็นพิษได้ชัดเจน ส่วนในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวไม่สามารถแยกบริเวณพิษได้ชัดเจนนะคะ นอกนั้นจะเป็นมัดท่อลำเลียง ซึ่งต่างกันมากในพืชใบเลี้ยงคู่และพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ในพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ มัดท่อลำเลียงจะเรียงเป็นวง มีไซเลมข้างใน โฟลเอมข้างนอก คั่นด้วยวาสคิวลาร์แคมเบียม โดยแต่ละวงนั้นนะคะ จะเห็นพาเรงคิมาคั่นอยู่เป็นแฉกๆ แฉกเหล่านี้เรียกว่า pith ray หรือ vascular ray นะคะ ส่วนมัดท่อลำเลียงของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะกระจัดกระจายไม่เป็นระเบียบและไม่มี vascular cambium คั่นอยู่ตรงกลางค่ะ ข้อแตกต่างระหว่างลำต้นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและลำต้นพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ ลำต้นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวกลุ่มท่อลำเลียงกระจายทั่วไปในเนื้อเยื่อพื้น ส่วนลำต้นพืชใบเลี้ยงคู่กลุ่มท่อลำเลียงจะเรียงเป็นระเบียบในแนวรัศมี ลำต้นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวส่วนใหญ่ไม่พบเนื้อเยื่อเจริญ vascular cambium แต่ในลำต้นพืชใบเลี้ยงคู่มีเนื้อเยื่อเจริญ vascular cambium ระหว่างโฟลเอมและไซเลมนะคะ จึงมีการเติบโตทุติยภูมิค่ะ ลำต้นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว เนื้อเยื่อพิษจะพบกลุ่มท่อลำเลียงกระจายอยู่เต็ม ทำให้ไม่เห็นขอบเขตของพิษ ส่วนลำต้นพืชใบเลี้ยงคู่ เห็นขอบเขตของเนื้อเยื่อพิษอย่างชัดเจนค่ะ และลำต้นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ส่วนใหญ่ไม่มีการเติบโตทุติยภูมิ ซึ่งบริเวณพิษและเนื้อเยื่ออื่นๆ อาจสลายไปกลายเป็นช่องกลางลำต้น เรียกว่าช่องพิษ ส่วนลำต้นพืชใบเลี้ยงคู่ พิษจะถูกแทนที่ด้วยไซเลมเมื่อมีการเติบโตทุติยภูมิค่ะ โครงสร้างภายในของลำต้นระยะที่มีการเติบโตทุติยภูมิ จะพบในพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ เป็นการเจริญเติบโตเพื่อขยายขนาดออกด้านข้าง ทำให้ลำต้นมีขนาดใหญ่ขึ้น การเติบโตทุติยภูมิเกิดจากการแบ่งเซลล์ของเนื้อเยื่อเจริญด้านข้าง คือ vascular cambium vascular cambium จะแบ่งเซลล์สร้างโฟลเอมทุติยภูมิดันเป็นวงออกทางด้านนอก และไซเลมทุติยภูมิดันเป็นวงเข้ามาด้านในนะคะ ดังนั้นการเติบโตทุติยภูมิจะทำให้ไซเลมชั้นในสุดของลำต้นมีอายุมากที่สุด และไซเลมที่มีอายุน้อยอยู่ถัดออกมานะคะ เซลล์ของไซเลมทุติยภูมิที่มีความแข็งแรง และเพิ่มจำนวนมากขึ้นนี้ จะดันเนื้อเยื่อที่อยู่ชั้นถัดไปออกด้านนอก จนทำให้เซลล์ของโฟลเอมปฐมภูมิซึ่งไม่แข็งแรงอาจถูกเบียดจนสลายไปค่ะ คอกแคมเบียม จะแบ่งเซลล์สร้างคอกอยู่ด้านนอก และเฟลโลเดิร์มอยู่ด้านใน ซึ่งมักสลายไปพร้อมๆกับโฟลเอมปฐมภูมิ เพราะถูกผลของการแบ่งเซลล์จากแคมเบียมทั้งสองเบียดทับกัน รวมเรียกชั้นเนื้อเยื่อคอก คอกแคมเบียม และเฟลโลเดิร์มนี้ว่าเพริเดิร์ม ซึ่งทำหน้าที่ปกคลุมลำต้นให้แข็งแรงแทนเอพิเดอร์มิสที่อ่อนนุ่มค่ะ เมื่อนับจาก vascular cambium ออกไปด้านนอก จะได้ส่วนที่เรียกว่าเปลือกไม้นะคะ ประกอบด้วยโฟลเอมและเพริเดิร์ม บางครั้งก็อาจมีคอร์เทกซ์ด้วย เมื่อนับจาก vascular cambium เข้ามา จะพบว่าเป็นไซเลมทั้งหมดนะคะ รวมเรียกว่าเนื้อไม้ การแบ่งเซลล์เข้าด้านในของ vascular cambium เกิดได้เร็วกว่าด้านนอก ดังนั้นส่วนของเนื้อไม้จึงมีมากกว่าเปลือกไม้นะคะ ไซเลมยิ่งอยู่ข้างในก็ยิ่งมีอายุมาก และจะมีสารจำพวกลิกนิน ซูเบอริน มาสะสมที่เทคีด เวสเซล และไฟเบอร์มากมายนะคะ ทำให้ข้างในของเนื้อไม้อุดตัน จนใช้ลำเลียงน้ำไม่ได้นะคะ เรียกแก่นไม้ ส่วนเนื้อไม้ที่อยู่ถัดออกมาและยังลำเลียงน้ำได้ เรียกกระพี้ไม้ค่ะ การสร้างเนื้อไม้ในรอบหนึ่งปีของ vascular cambium จะได้แถบสีเข้มสลับกับแถบสีจางนะคะ แถบสีจางคือฤดูฝนที่มีน้ำมาก ไซเลมจะเจริญดีและอยู่กันเป็นแถบกว้าง แถบสีเข้มคือฤดูแล้งที่มีน้ำน้อย ไซเลมเจริญไม่ดีและเบียดกันเป็นแถบแคบนะคะ ทำให้เนื้อไม้มีสีจางและสีเข้มสลับกันมองเห็นเป็นวง เรียกว่าวงปีค่ะ นอกจากนี้นะคะ บางครั้งในชั้นคอร์เทกซ์จะพบรอยแตกเรียกเลนทีเซลที่ช่วยในการแลกเปลี่ยนแก๊สและการคายน้ำของพืชค่ะ หน้าที่และชนิดของลำต้น พบได้ทั้งลำต้นที่เจริญเหนือดินและลำต้นที่เจริญใต้ดินนะคะ ลำต้นเหนือดินได้แก่ลำต้นคล้ายใบ เป็นลำต้นสีเขียวที่ทำหน้าที่สังเคราะห์ด้วยแสงแทนใบ เช่น กระบองเพชร ลำต้นเปลี่ยนเป็นหนาม เช่น เฟื่องฟ้า มะกรูด มะนาว ลำต้นมือเกาะ เช่น แตงกวา ตำลึง องุ่น ลำต้นใต้ดิน ได้แก่ เหง้า เป็นลำต้นใต้ดินที่เจริญเติบโตไปตามผิวดินหรืออยู่ใต้ดิน มีข้อปล้องชัดเจนนะคะ เช่น ขิง ข่า คอม เป็นลำต้นใต้ดินทำหน้าที่สะสมอาหาร มีรูปร่างค่อนข้างกลม มีข้อและปล้องชัดเจน เช่น เผือก แห้ว ทูเบอร์ เป็นลำต้นใต้ดินที่ทำหน้าที่สะสมอาหาร มีรูปร่างค่อนข้างกลม มีตาอยู่รอบหัว เช่น มันฝรั่ง หัวกลีบ เป็นลำต้นที่มีลักษณะตั้งตรง มีข้อปล้องสั้นมาก ตามปล้องมีใบเกล็ด ทำหน้าที่สะสมอาหารซ้อนห่อหุ้มลำต้นไว้หลายชั้น จนเห็นเป็นหัวลักษณะกลม เช่น หอม กระเทียมต่อมาเรามาดูโครงสร้างและหน้าที่ของใบนะคะ ใบทำหน้าที่สังเคราะห์ด้วยแสงเพื่อสร้างอาหารให้แก่พืช และเป็นช่องทางในการแลกเปลี่ยนแก๊สและการคายน้ำ ซึ่งโครงสร้างภายนอกของใบประกอบด้วยก้านใบนะคะ เป็นส่วนที่ยึดแผ่นใบไว้กับลำต้นหรือกิ่ง ที่ซอกก้านใบมีตาตามซอก บริเวณก้านใบมีท่อลำเลียงทั้งไซเลมและโฟลเอมนะคะ และพืชใบเลี้ยงเดี่ยวมักมีก้านใบแผ่เป็นแผ่นหุ้มข้อของลำต้น เรียกกาบใบนั่นเองค่ะ แผ่นใบมีลักษณะเป็นแผ่นแบนและบาง เพื่อให้มีพื้นที่ผิวสัมผัสกับแสงได้มากที่สุดนะคะ โดยรูปร่างลักษณะของแผ่นใบก็จะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับชนิดของพืชนะคะ แผ่นใบจะมีเส้นใบแตกแขนงออกมาจากเส้นกลางใบ ซึ่งภายในเส้นใบและเส้นกลางใบจะมีมัดท่อลำเลียง คือท่อไซเลมและท่อโฟลเอมมาหล่อเลี้ยงใบนั่นเองค่ะและใบบางชนิดนะคะ จะพบหูใบ ซึ่งเป็นส่วนที่ยื่นออกมาตรงโคนใบที่ติดกับลำต้น ทำหน้าที่ในการป้องกันอันตรายให้กับตาอ่อนและใบอ่อนนะคะ และพบได้ทั่วไปในพืชใบเลี้ยงคู่ แต่ไม่ค่อยพบในพืชใบเลี้ยงเดี่ยว หูใบมักมีอายุไม่นานและจะหลุดร่วงไปเองค่ะ การเรียงตัวของเส้นใบนั้นจะแตกต่างกันในพืชดอกนะคะ โดยพืชใบเลี้ยงเดี่ยว เส้นใบจะเรียงขนานหรือตั้งฉากกับเส้นกลางใบ ส่วนในพืชใบเลี้ยงคู่ เส้นใบจะแยกออกจากเส้นกลางใบและแตกแขนงเป็นร่างแห ใบของพืชมักมีชั้นคิวติเคิลที่เป็นสารคิวทินนะคะ เคลือบผิวใบด้านนอกเพื่อลดการคายน้ำค่ะ และใบของพืชนะคะ แบ่งประเภทได้ตามจำนวนแผ่นใบที่ติดอยู่กับที่ก้านใบหนึ่งก้าน โดยถ้าหนึ่งก้านใบมีใบพืชใบเดียว จะเรียกใบเดี่ยว เช่น มะม่วง มันสำปะหลัง พริก ชบา แต่ถ้าหนึ่งก้านใบมีใบพืชหลายใบย่อย จะเรียกใบประกอบนะคะ เช่น มะขาม มะพร้าว หางนกยูงไทย ถ้าใบพืชที่ดูเหมือนเป็นใบประกอบ แต่ว่ามีลูกอยู่ใต้ใบเล็กๆ จะถือว่าเป็นใบเดี่ยวนะคะ เช่นมะยมนั่นเองค่ะ ต่อมามาดูโครงสร้างภายในใบของพืชเมื่อตัดตามขวางนะคะ จะประกอบด้วยเนื้อเยื่อสามกลุ่มนะคะ ได้แก่ เอพิเดอร์มิส มีโซฟิล และมัดท่อลำเลียง เอพิเดอร์มิสจะอยู่ชั้นนอกสุด มีทั้งด้านบนและด้านล่าง ประกอบด้วยเซลล์ผิว เซลล์คุม และอาจมีเซลล์ขนนะคะ ผิวด้านนอกของเอพิเดอร์มิสจะมีสารคิวทินเคลือบอยู่ เพื่อป้องกันการระเหยของน้ำ และเซลล์คุมนะคะ จะควบคุมการคายน้ำและการแลกเปลี่ยนแก๊สผ่านปากใบ ปากใบลักษณะต่างๆ จะบอกถึงการปรับตัวของพืช โดยพืชที่อยู่ในที่แล้งจะมีปากใบอยู่ระดับต่ำกว่าเอพิเดอร์มิสนะคะ พืชที่อยู่ในที่น้ำมากจะมีปากใบยกระดับขึ้นมา พืชที่อยู่บนบกจะมีปากใบระดับเดียวกับเอพิเดอร์มิสนะคะ และส่วนใหญ่ปากใบจะพบมากที่เอพิเดอร์มิสด้านล่าง ส่วนพืชปริ่มน้ำ เช่น บัว ปากใบจะอยู่เอพิเดอร์มิสด้านบน พืชที่อยู่ใต้น้ำจะไม่มีปากใบ เพราะแลกเปลี่ยนแก๊สกับสิ่งแวดล้อมโดยตรงค่ะ มีโซฟิล เป็นชั้นที่อยู่ระหว่างเอพิเดอร์มิสด้านบน และเอพิเดอร์มิสด้านล่างนะคะ ส่วนใหญ่เป็นเซลล์พาเรนคิมาที่มีคลอโรพลาสต์ จึงทำหน้าที่ในการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองค่ะ มีโซฟิลจะมีรูปร่างแตกต่างกันสองแบบ คือ แพลิเซดมีโซฟิล อยู่ติดกับเอพิเดอร์มิสด้านบนนะคะ เป็นเซลล์ยาวเรียงตัวเป็นแถวตั้งฉากกับผิวใบ มีคลอโรพลาสต์จำนวนมาก ทำให้ใบไม้โดยทั่วไปด้านบนจะมีสีเขียวเข้มกว่าด้านล่างนะคะ สปันจี้มีโซฟิลอยู่ถัดจากแพลิเซดมีโซฟิลลงไปจนถึงเอพิเดอร์มิสด้านล่าง เป็นเซลล์รูปร่างไม่แน่นอน เรียงกันหลวมๆ มีช่องอากาศมาก มีคลอโรพลาสต์น้อยกว่าแพลิเซดมีโซฟิลนะคะ สำหรับในพืชใบเลี้ยงเดี่ยว มีโซฟิลมักประกอบด้วยเซลล์ที่มีลักษณะคล้ายกัน ไม่สามารถแยกเป็นแพลิเซดมีโซฟิลหรือสปันจี้มีโซฟิลได้เหมือนพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ มัดท่อลำเลียง คือส่วนที่เรามองเห็นเป็นเส้นใบและเส้นกลางใบนั่นเองค่ะ ประกอบด้วยไซเลมและโฟลเอม มัดท่อลำเลียงจะมีกลุ่มเซลล์บันเดิลชีท